ของแม่อร่อยหมดเลย
จริงก็มันเหมือนจริง
อันนี้สั่งตอนหิวใช่ไหมเนี่ยถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่ สั่งตอนหิวใช่ไหมเนี่ยกินให้หมดนะทุกคนกินไม่หมดห่อกลับบ้าน <laughs> กินไม่หมดห่อกลับบ้านนะทุกคน <laughs> ไม่น่าจะเหลือใช่ไหมด้วยความโมโหหิวใช่ไหม มาถึงได้จัดเต็มๆเลยใช่ไหม <laughs> อ่ะลงไป ลงไป <laughs> เทมาเลย เทมาเลย <laughs> นั่นแหละเทมาเลย <laughs> เทมาเลย <laughs> เดือดเดือดฮะเดือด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  ไหนดูสิมันสุกหรือยังไม่ต้องสุกมากฮะลวกๆนี่กินได้แล้วโอ้โห โอ้โห <laughs> อืม อ่าแล้วมาจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มเป่าก่อนเดี๋ยวร้อนเออ
ไอ
ไอ ไม่สบายเหรอ
ใช่ อีกหน่อยไม่สบายแล้วดูร้อนอื้อหือ
<laughs> ตึกโบ <laughs> โอ้โหเป็นไงล่ะ
น้ำตาจะไหล
น้ำตาไหลเพราะว่าอร่อย
ร้อน
<laughs>